สวัสดีทุกคนครับ เจอกันเช่นเคยนะครับกับผมแมนโกสินครับที่เพจ One Sport Soccer นะครับและใน Line @OneSport นะครับเพื่อมารับข้อมูลข่าวสารวิเคราะห์เกมบอลไทยนะครับไทยลีกเพื่อจะเพิ่มข้อมูลนะครับให้เชียร์บอลได้อย่างสนุก แล้วก็เชียร์ได้อย่างแม่นยำมากขึ้นนะครับวันนี้วันอังคารที่ 2 มีนาคมนะฮะบอลไทยลีกจะมีการแข่งขัน 2 คู่วันนี้ในสัปดาห์ที่ 24 นะครับเวลาเตะของคู่แรกนี่ก็เตะตั้งแต่ช่วง 6:30 นะฮะระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับตราด FC คู่นี้เนี่ยทางบุรีรัมย์นะครับก็มีข่าวดีในเรื่องของการได้ธินกรอสุรินทร์ครับกองหลังที่จะกลับมาหลังจากพ้นโทษแบนครับมาเป็นตัวเลือกให้กับทางอเล็กซ์เดกามาได้เลือกใช้นะครับแต่ในขณะเดียวกันก็จะขาดธินกรทางด้านของเควินอิงเกรโซที่ติดโทษแบนพอดีตำแหน่งของอิงเกรโซเนี่ยก็คาดว่าแบรนดอนโอนิลนะครับน่าจะได้ออกสตาร์ทจักรพันธ์แก้วพรหมเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ใช้เป็นตัวจริงเพื่อจะพักไว้ rotation นะครับก็อาจจะเป็นรายชื่อของรัตนกรใหม่คามิที่ได้ลงมาเล่นเป็นตำแหน่งตรงกลางนะครับกองหลังพวกชิติพัฒน์แทนกลางก็น่าจะได้โอกาสลงสนามด้วยครับตัวรุกเองก็คงจะหมุนเวียนกันไปครับนัดนี้ซัมเอลโรซ่าน่าจะมีโอกาสลงตัวจริงครับหลังจากนัดที่แล้วลงเป็นตัวสำรองแล้วก็ทำประตูได้นะครับเพื่อจะรักษาสภาพร่างกายของคนอื่นๆที่ลงเล่นในเกมทีๆมาเกมนี้ตัวรุกก็คงจะมีซัมเอลโรซ่านะครับสุพนัทเหมือนตาก็อาจจะได้สอดแทรกเบียดขึ้นตัวจริงด้วยหลังจากที่กลับมาฟิตแล้วนะครับสุภโชคสารชาติก็ได้ลงเล่นแต่คงจะไม่เต็ม 90 นาทีนะฮะก็จะเน้นการ rotation ส่วนของฝั่งตราด FC ครับกุนซือนะฮะอาจารย์พยงขุนเนนนัดนี้ติดสัญญา ยืมตัวในเกมที่แล้วเนี่ยก็คือทางอติคุณมีท้วมกับซาอุดี้วงเดอรี่เกมนี้กลับมาเป็นตัวเลือกลงได้นะครับนัดนี้ผมได้คุยกับนักบอลในทีมนะครับอย่างทศพลศรีเรืองเจ้าเอเนี่ยก็บอกว่าตราดจะไม่มาตั้งรับครับเพราะว่าต้อง3แต้มเท่านั้นแล้วนะฮะถึงแม้จะมาเยือนบุรีรัมย์ก็ตามเพราะ1แต้มไม่พอตอนนี้ตามทีมโซนปลอดภัยอยู่ถึง9คะแนนตอนนี้ตราดเป็นทีมรองบ๊วยนะครับมีแค่15คะแนนนะครับตามอันดับ13เนี่ยอยู่ถึง9แต้มต้องชนะเท่านั้นก็คงจะต้องเปิดเกมรุกเต็มที่ในระบบที่ใช้ตัวรุกอย่างมุตฟาอัสซอยนะฮะโจนาธานเฮสริคาโดซานโตสมีสันเสริญลิวัฒนะมงคลทศไกรเนี่ยคอยสร้างเกมรุกด้วยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยผมมองว่าการที่ตราดบอกแล้วว่าเสมอไม่พอนะฮะ ไม่มีอะไรต้องเสียเล่นแบบด้วยสปิริตทีมด้วยศักดิ์ศรีเพื่อที่จะต้องบุกมาแล้วก็ต้องเอา3แต้มเนี่ยผมว่าจะยิ่งเข้าทางบุรีรัมย์เพราะบุรีรัมย์เป็นทีมที่กำลังที่จะลุ้นอันดับ2รักษาอันดับ2อยู่เพื่อจะไปเล่น AFC Champions League รอบเพลย์ออฟนะฮะ แล้วการที่ตราดมาบุกสู้เนี่ยมันจะยิ่งทำให้บุรีรัมย์มีช่องโจมตีมากขึ้นการสร้างสรรค์เกมรุกแดนกลางศักยภาพทีมส่วนใหญ่โดยรวมเนี่ยก็เหนือกว่าอยู่แล้ว ทำให้บุรีรัมย์น่าจะมีโอกาสเจาะประตูโอกาสจบสกอร์มากยิ่งขึ้นด้วยซ้ำไป และผมว่าสกอร์เนี่ยถึงแม้ตราดอาจจะสร้างปัญหาให้กับแนวรับบุรีรัมย์ได้บ้าง แต่สุดท้ายความเด็ดขาดความเขี้ยวของทีมเนี่ยบุรีรัมย์ยังเหนือกว่ามาก แล้วก็มีโอกาสที่จะชนะไปด้วยสกอร์ที่เป็นสกอร์ สูงเลยนะครับก็ชนะกันแบบประมาณสัก 4-2 4-1 3-1 อะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งบุรีรัมย์หน้าเดียวครับผมว่าชนะแน่ๆ แล้วก็จะเป็นการชนะขาดด้วยนะครับ ไปอีกคู่นึงครับคู่นี้ก็น่าสนใจนะฮะเมืองทองยูไนเต็ดเจอกับโปลิศเทโรครับในเวลา 1 ทุ่มตรงนะฮะเมืองทองเนี่ยเกมนี้ไม่มีวัฒนากรสวัสดิ์ละครครับแบ็กซ้ายก็จะมาใช้สุพรเป็นกาตาโพที่ขยับมายืนด้านนี้นะครับและให้แบ็กขวาเป็นเจ้าบอลบุทวีเทพวงศ์ลงเล่นต่อไปนะฮะกองหลังก็อาจจะมีการปรับเอาชาติชายแสงดาวลงมาเล่นบ้างนะครับสลับกับสลิงคารพงสุภะนะครับให้ชาติชายจับคู่กับลูคัสโฮชากลางเนี่ยใครลงก็ได้ครับอันนี้น่าจะเป็นฉัตรมงคลฮอกกิรีนะครับเล่นยืนคู่กับวิรเทพป้อมพันธ์โดยมีสรวิทย์พานทองมีวงศกรชัยกุลเทวินพิชาอุทราเป็นทางเลือกส่วนตัวหลักแนวรุก3คนก็เป็นวิลเลียมพ็อปซาดอลมิซาเยฟแล้วก็เดเลอยู่แล้วในขณะที่เทโรนะครับ ของโค้ชอ้นรังสรรค์วัฒน์ชัยโชคครับเกมนี้จะไม่มีโดมินิกตันกองหลังมาเลเซียที่เจ็บแล้วก็หมดเล่นทั้งซีซั่นหมดโอกาสเล่นแน่นอนแล้วนะฮะส่วนเตียโกชูโรป้ากองหน้าตัวเก่งต้องรอเช็คความฟิตครับเพราะมีอาการบาดเจ็บมานะฮะนัดนี้เนี่ยแนวรุกผมว่าตัวจริงน่าจะยังไม่ใช้ชูโรป้าครับคงจะใช้อาทิตย์บุจินดาดาแกนบอสโควิดแล้วก็ธีรเทพวิโนไทยนะครับลงเล่นอีกเกมหนึ่งนะฮะตรงกลางเนี่ยสำคัญก็ต้องเป็นตัวตัดเกมก่อนอย่างพวกสิทธิโชคทัศนัยสันติธรรัฐิรมนะฮะเป็นหลักๆเลยก็จะเน้นระบบในกองหลัง3นะครับแล้วก็กองหน้า3คือคู่เนี้ยว่ากันตามตรงเทโรก็ต้องสู้ตายแหละเพราะว่านำทีมโซนตกชั้นอยู่6คะแนนถ้านัดนี้มีแต้มหายใจหายคอคล่องขึ้นเยอะส่วนเมืองทองเนี่ยตามท่าเรืออันดับ3อยู่4แต้มนัดนี้ก็ต้องการ3คะแนนเหมือนกันเพื่อจะเบียดขึ้นไปแย่งที่3หรืออาจจะที่2ก็ว่าไปนะฮะคู่นี้ส่วนใหญ่ที่เจอกันมาเนี่ยต้องบอกว่าเมืองทองดีกว่าเยอะเลย5ครั้งหลังเจอกันเนี่ยเมืองทองชนะไป4เสมอไปครั้งเดียวนะครับแล้วก็นักเตะของทั้ง2ทีมก็คุ้นเคยกันแหละนะฮะเคยผ่าน2สโมสรนี้กันมาด้วยหลายๆคนอย่างไรก็ตามเนี่ยเกมที่อาจจะดูสูสีในรูปเกมอาจจะมีจังหวะที่มันไม่คล่องบ้างนะครับไม่โฟล์บ้างแต่วิธีการเข้าทำทางเลือกในการเล่นเกมรุกยังไงซะเมืองทองก็หลากหลายกว่าแล้วตอนนี้พวกตัวรุกอย่างมิซาเยฟวิลเลียมพอปเดเลกำลังเข้าฝักด้วยแดนกลางก็เล่นกันดีมากตัววิงแบ็กสองข้างก็กำลังเข้าที่เพราะฉะนั้นผมว่าเมืองทองปิดประตูแพ้เลยนะครับอันนี้แฟนบอลเทโรอย่าว่ากันแต่ผมยังมองว่าเมืองทองเนี่ยจะชนะแล้วมีโอกาสที่จะชนะแบบเกิน1ประตูด้วยนะครับชนะยืนพื้นไว้ก่อนรอไม่2นะฮะสำหรับคนที่เชียร์ให้ยิงชนะ มากกว่า1ลูกอ่ะวันนี้ทัศนะใน เว็บเพจนะครับเพจทาง One Sport Soccer แล้วก็ Line แอดนะครับแอดกันเข้ามาได้ที่ @onesport รับข้อมูลได้ทุกวันเกี่ยวกับบอลไทยจากผมแมนโกสินครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ